อ้าวมาดนตรีมาเลยครับเอ้า พอทราบอายุฟันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ30เมื่อทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงต่างน้องเอ๋ยเขาจะเขาดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจีบ อีแม่มาพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามัดเอาอีตอน30โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย อ้าว ไหนคนไหน30ยกมือขึ้นหน่อยครับโอ้30นะปรบมือหน่อยครับโอ้ไหน ไหนพระเอกไปไหนแล้ว ครับยินดีด้วยนะ30ยังแจ๋ว พอทราบอายุฟันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ30ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยเขาจะเขาดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจีบ โอ้แม่เผาเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาอีตอน30โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิ ยังสวย ขอบคุณบอสผมหน่อย ครับพี่น้อยฮะก็น่ารักมากฮะจากสตูลขอบคุณนะครับก็ต้องขอบคุณฮะ3เพลงฮะเดี๋ยวพี่อาร์มบอกว่าเดี๋ยวเอาใครดี พี่ออฟเชิญฮะยินดีครับยินดีครับเชิญครับพี่ออฟคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะครับ พี่ออฟได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับเชิญครับ ปรบมือหน่อยครับโอ้โหน้องๆเสียงเด็ด ครับเชิญนะ ครับเราจะไม่มีวางไมค์ฮะต้องมีคนมารับไมค์ใช่ไหมครับ ครับก็ขอให้มีความสุขนะฮะกับการ ได้ออกทริปในวันนี้นะครับเป็นเหนือคำบรรยายจริงคราวหน้าเนี่ยจริงๆแล้วอยากจะให้ไปเกาะเต่านะฮะ นะครับหรือว่าที่ใดแต่ว่าฟังจากพี่อาร์มว่าจะไปเขื่อนศรีนครินทร์หรือเขื่อนเจ้าเนนที่จังหวัด เมืองกาญนะฮะกาญจนบุรีผมว่า น่าจะจัดเดือนละ2 ครั้งก็ยังดีนะเพราะว่าพี่น้อยผมเนี่ย เจ้านายผมว่า เดือนละ2 ครั้งครับเดือน2 ครั้งแกบอกว่าจะไปเดียวหาเรื่องเที่ยวอย่างเดียวฮะ แล้วไม่ทราบ <laughs> ใช่พี่อาร์มต้องรับพี่นานะฮะ ไม่ทราบหมออ๋อยอยู่ไหมหมออ๋อยท่านนายกชาไปไหนแล้ว <laughs> ครับอ๋อนะพี่ โดยเฉพาะพี่นันกับพี่แดงเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะที่เป็นน่าจะอายุน้อยกว่าผมนะไม่ใช่ <laughs> ครับก็เมื่อคืนไปมาด้วยกันนะครับก็โอเคฮะก็สนุกสนานกันนะครับก็น่าจะเป็นไมค์ของพี่ออฟนะพี่ออฟเชิญครับ <laughs> ครับ จริงๆแล้วเนี่ยชุมพรเหมือนประตูสู่ภาคใต้ฮะหลายๆสิ่งหลายอย่างนะฮะพวกเรา หลายท่านในที่นี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ย มีความพร้อมนะฮะที่ได้มาพักผ่อนกันแล้วก็มาร่วมกิจกรรมด้วยกัน นะครับการที่มาเจอกันแล้วมารวมกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะโดยเฉพาะ หัวใจเดียวกันนะฮะมาท่องเที่ยวนะครับหรือว่ามาทำกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในตรงนี้ นะครับก็ถือว่าธรรมะจัดสรรนะที่เรามาด้วยกัน นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวคั่นเวลาผมก็เลยคุยนิดหนึ่งไม่อยากให้มันเงียบ พี่ออฟได้ยังครับพี่ออฟบอกว่าเดี๋ยวเอาเพลงสุดท้ายก่อนนะฮะเพลงที่20ฮะเดี๋ยวมาเรื่อยๆโอเคฮะปรบมือให้นักร้องน้องใหม่นะฮะพี่ออฟ สุราษฎร์บ้านเราครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านหัวหน้ากันด้วยนะครับ